สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ หลังจากเราเอาดินฟินดินขึ้นมาแล้วครับตักใส่ดั้มเลย ไป เราเอาใจหกล้อดั้มเต็มที่ครับ ทำยังไงก็ได้หกล้อดั้มให้หกล้อดั้มสบายครับ <laughs> ไม่ต้องเปลืองไม่ต้องเปลืองแรงไม่ต้องเปลืองน้ำมันเยอะ อยู่บนนี้เลยครับเรายอมเสียน้ำมันให้เขา เพื่อ เพื่อให้เขาได้ทำงานแบบสบายๆหน่อย แต่ว่าต้องเสียเวลานิดนึงนะ แต่พอได้ตักแล้วทีนี้ก็จวดเลยครับ ส่วน เต้ยประสาทซิ่งก็ศึกษางานเนี่ยครับ งานขับแมคโคร สอนโดยจันก๊อฟ อย่าเป็นศิษย์ล้างครูนะ <laughs> ถ้าเป็นแล้วก็ต้อง อ่า มีจันก๊อฟเป็นครูต้องหาซื้อพวงมาลัยอะไรมาไหว้ประมาณนี้ครับ โอ้ไป พอแล้วเลยพี่ เอาใส่อีกเว้ย นี่เลย จัดไป โอ้ยแบบนี้ก็สบายแล้ว <laughs> ออกตัวแบบไม่ต้อง ใช้แรงอ่ะ วิ่งตามคันคลองครับ สบายแล้วทีนี้ก็รออย่างเดียวครับ เนี่ยทางมันแคบอย่างนี้แหละยาก ต้องถอยมาทีละคันครับ ก็จะสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วครับเราเลิก งานสิบเจ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีครับ เนี่ยจบตัวนี้น่าจะ พอแล้วแหละ เต้ย ก๊อฟสอนไหม ก๊อฟสอนไหม สอนป่ะ <laughs> เอาแบบจวดๆเลยอ่ะ เป็นยากไหมล่ะ <laughs> เป็นไหม เป็นอยู่ป่ะ เฮ้ยเอ็งต้องเอาดอกไม้เอาอะไรธูปเทียนมาด้วยเด้อ ครูเนาะครูก๊อฟเนาะ อ่ะถอยมาครับ อาเซก มีอยู่สามสีเอ้ยห้าสีห้าสไตล์ครับ สีขาวสีเหลือง สีชมพูสีเขียวสีน้ำเงินครับ อ๋อสุดเอื้อมเลย แบบเต็มเต็มเลยครับ เต็มอุ้ม ลากยาวๆครับ <laughs> เจ้าของนาเขาก็อยากเสร็จนะ เราก็อยากเสร็จเหมือนกันแต่ว่ามันยากบางทีมันยาก บางครั้งเราก็ท้อแท้ครับแต่ว่า ก็สู้ให้ครับ นี่เลย ทีมงานเรา มีห้าคันครับจอด มันวิ่งใกล้ครับ ก็ต้องจอดรอ เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ ส่วน เสี่ยมิมก็ มาคุมงานครับคุมงานเองแบบ แบบทิ้งไม่ได้ครับงานแบบนี้ ทิ้งไม่ได้คือลูกน้องหนีหมด
อะไร
<laughs> อะไร
ฮะบนอะไร บนอะไรป๋า
ไม่ได้บนโอ้ยดูสภาพรถไถเรา ดูไม่ได้เลยครับ
ป๋าบนอะไรเหรอ
นี่ต้อง เก็บกับ หกล้อดั้มที่ไม่แรงนะเพราะว่าเราดันจน เสียโฉมนะ ใครที่ไม่แรงโดยเฉพาะคันขาวอ่ะดันดันไปจำคันขาวเนี่ย
กันเขาไม่ได้เสียตูดเด้อ
เสียตูดไปจำ
ตั้งแต่วิ่งมาถามใครก็ได้ยังไม่ได้ดันเลย
ว่า คันนี้ก็ดัน คันนี้ดันทุกๆสองชั่วโมงครับ <laughs> เจ๊เหยิน ผู้หญิงคนเดียวใน ทีมงานครับที่
สองชั่วโมงเลยวะ
ทุกๆสองชั่วโมงครับ แกขับครั้งเดียวสองคนนี่เนี่ย ท้องสี่เดือนน่ะ
เดี๋ยวหมูไปไหนก็ต่อแข้งต่อขาเลย
โอ้ยตายเสียหมู
เสียหมูดูคลิปเปล่า
เหลืออีกนิดนึง ประสบความสำเร็จแล้ว เอ๊ะทำไมคันนี้มันถอยช้าแต่ว่า ถอยเร็วไม่ได้บ่
เออ เดี๋ยวตกคลองแล้วเนาะ
ไม่ตกหรอก เมื่อไรจะให้กูขับวะ กูอยู่ข้างๆเหนื่อยแล้วเว้ยหนีดีกว่า
เต้ยวะ
เต้ย
นี่รถเองอยู่นี่เต้ย
<laughs>
รถเองอีส้มนี่
รถเองอีส้มนี้ สองตักแล้วครับเดี๋ยวมาดูจานก๊อฟเขาใส่กี่ตัก อันนี้ตักที่สามครับ ตักที่สี่ครับ
เย้สี่ยังไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นเมื่อกี้เลย
อ่าสามครึ่ง อันนี้น่าจะอีกครึ่งนึง โอ้ยอันนี้เต็มครับ อ่าสี่ครึ่งงั้นน่ะ สี่ครึ่งแล้วครับ น่าจะ ห้านะ ห้าตักครับ เออเอายางยาง ห้ายาง อ่าหกตักครับ แบบเหมาเหมาไปเลย
เฮ้ย รถเองอยู่นี่ อีส้มเองอยู่นี่
นี่เตยประสาทซิง
ไปขึ้นมั่วเองอ่ะ
เอ้ยพูดจริงเองอยากขับไหมไอ้ไม่ครัว ฮะ พูดหัวป่ะ พูดหัวอะไรวะ
โอ้โหคนคนนั้นสั่งงี้คนนี้สั่งงั้นป่ะ